สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อน ทุกท่านครับที่ก็ติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนต้นน้อยครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมปาเทคนิคเคล็ดลับดีๆในการปลูกทุเรียนครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะปลูกไว้ข้างบ้านนะครับปลูกไว้ข้างบ้าน แต่ครับถ้าเป็นที่ดินเดิมนะครับที่ดินเดิม นะครับถ้ามีน้ำท่วมขังนะครับทุเรียนเนี่ยมันจะไม่จบมันจะตายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนครับของผมปลูกไว้บริเวณหลังบ้านนะครับ ปลูกไว้บริเวณข้างบ้านเลยนู่นบ้านครับ นี่ปลูก3 ปีเท่านั้นครับ ต้นเล็กนั้นไม่ใหญ่ถึงปีที่ครับแต่ว่าด้วยว่า ลูกวัวครับลูกวัวมันมาเหยียบที่โคนมาทำกินใบเสียครับซึ่งตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ปีครึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันต้นใหญ่แต่ต้นนู้นเลยครับ แต่มันเป็นลุ่มอยู่ครับมันต่ำพอคนตกสักนิดนึงครับน้ำมันจะท่วม ตามนี้ครับ มันจะเป็นที่หลุมน้ำจะท่วมมันก็เลยตายผมก็เลยปลูกไม้ไปครับ ส่วนตอนนี้ ก็เหมือนกันครับก็หนาวเลยครับก็ รากหนาวก็ดินหนาวเลย ผมก็เลยตัดสินใจไม่โกนออกครับกันนี้ครับผมรักษาโดยใจการรัดนะครับรัดยา ก็ป้านไปสัก2 เดือนเลยครับใบไม่เริ่มแตกแต่ผมว่ากับร้อยมันอยู่แบบนี้ครับเดี๋ยวก็เอาเหรียญบานนะครับตาบ เป็นรากเริ่มไม้ก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับผมสังเกตดูนะครับบริเวณบ้านเนี่ยที่ปลูกไว้ ส่วนมากมันจะเป็นตีหลุมต่ำครับนี่ก็หลุมต่ำตรงนี้ก็ต่ำครับ ตอนนี้ก็เมื่อก่อนนี่ช่วยมาครับแต่รากหนาวก็เลยผมรักษาไปครับ อันนี้ได้อยู่ประมาณตอนนี้เกือบ4 ปีแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูครับ ตอนนี้เลยเกือบ4 ปีกับเพื่อนๆตอนนี้เกือบ4 ปีแต่มันไม่ใหญ่ครับเพราะว่า ผมว่าดินเดิมๆผมมาขุดต้องปลูกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะ ประมาณ3 ปีกูนะครับ ห้ามมากับตรงนั้นน้ำมันไม่ท่วมเนี่ยครับน้ำมันจะท่วมในบริเวณนี้ น้ำมันจะท่วมนะครับเทคนิคในการปลูกที่ ดินเดิมๆนะครับไอ้ด้วยนะครับไอ้รอจากการ ตายหรือเป็นหนาวก็ดินเหมือนๆครับนี่เพื่อนๆต้องยกโกกแบบนี้เลยครับ ครับของผมนี่ยกโกกเอาดินเดิมนี่เลยครับ แต่กวานไอ้ลมไอ้ใยนะครับ ไอ้ได้เส้นป้ารุ่นกลางนะครับประมาณดัตมีประมาณ1 เมตรนะครับ นี่ครับ เนี่ย เพื่อนๆดูเปรียบเทียบดูกับต้นข้างๆครับมันรุ่งกว่ากันนะครับ พอน้ำมันก้นตกมันจะไม่ไปไหนนะครับตรงนี้มันจะเป็นมันเองอยู่ครับตอนนู้น ก็ ผมยกโขกขึ้นมานิดนึงครับแต่ก็ยังไม่ปน เนี่ยตอนนี้ผมจะยกโขกไหมนี่ครับเทคนิคในการปลูกที่ดินเดิมๆนะครับเพื่อนๆถ้ามีที่ไม่เยอะนะครับปลูกไว้กลางบ้านนี่ครับ แต่ว่าที่รุ่งเนี่ยไม่ปลูกครับแต่ถ้าเป็นที่ดินต่ำที่ดินหน้านี่ครับเนี่ยทีนี้มันเป็นหน้านะครับเหมือนเขาเนี่ย ผมก็เลยต้องยกโขกนี่ครับนู่นเป็นกู้ครับตรงนู้นเป็นกู้พอน้ำพอก้นตกน้ำเต็มนี่ครับน้ำมันเต็มเลยแต่ว่าตรงนี้ไม่ตุก แต่ด้านนวลตุกตรงนี้จะเป็นรองน้ำไปนิดนึงครับ พอปลูกไปมันเตี้ยเวลาครับมันตายนะครับเนี่ยจะเป็นมันตอนนี้ เพื่อนๆดู ตอนนั้นเมื่อก่อนก็เยอะแต่ตอนนู้นเลยครับตอนนี้ครับ ตายนะครับผมก็เลยปลูกไม้แต่ก็ยกโกขึ้นไม้มา ส่วนตอนนี้ทำตายรากอีหนาวครับเพราะมันลุมอยู่ นี่ครับไม่ได้ที่ไม่ได้ปลูกไม่ได้ยกโกครับ โหที่เวลาครับตอนนั้นก็ช่วยห้ามครับ แต่ผมมันโชคดีนิดนึงครับมันไม่เป็นหลุมนะครับ เนี่ยตอนนี้เมื่อก่อนน้ำช่วยใบไรเกี้ยวนะครับพอ เป็นหลุมก้นตกน้ำกั้งตูมเดียวเลยครับ ตาย